สวัสดีครับ ผมป๊อปจูนอัพนะครับ วันนี้มารีวิวรถใหม่เป็น YZF R6 นะ ปี 2019 สีดำ สภาพพร้อมใช้เลย นะ อันนี้เลย สภาพโดยรวมก่อน เรามาดูรายละเอียด นะ รถสีดำสวยครับ R6 เป็นรถ ซุปเปอร์สปอร์ตนะคลาส600 ซีซี ลองดูโดยรวม แรงม้าอยู่ที่ 129 แรงม้า สวยเลย ดูของแต่งกัน คันนี้นะ อันดับแรกเลย หัว นี่หน้านี้เป็นตัวเพียวคาร์บอน สวยเลย ชิวหน้าแต่ง แล้วก็มีตัวปิดกระจกนะ ไฟเกียร์ ตัวนี้ โอเค แล้วก็มามีตัว การ์ดกันเบรก มีสติกเกอร์ สวยๆเลย สีดำด้าน นี่ มีครอบเฟรม ครอบเฟรมเป็นครอบเฟรมคาร์บอนนะ ตัวนี้ไม่ใช่ว่าแค่สวยอย่างเดียวนะ มันมีประโยชน์นะมันกันความร้อนที่สะสมจากตัวเฟรมมาที่ขาเรา มีประโยชน์ มีประโยชน์ ไม่ได้สวยอย่างเดียวผม ท่อเป็นท่อสแตนเลสสวยงาม ดูสภาพโดยรวม ยางโอเคนะ ยาง โอเคเลย Bridgestone Battlax เบอร์ 180 โดยรวม ปึ๊บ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  จานเบรก เหลือเยอะเลยครับ แทบไม่มีรอยเลย กิบกิบ ดูนี่หม้อน้ำกิบกิบเลย คอท่อกิบกิบ จานเบรกแทบไม่มีรอยผ้าเบรกเหลือเยอะ สวยงาม คันนี้วิ่งที่อยู่ที่ เท่าไหร่ลองดู 12,479 ตัวนี้มี traction control นะ ผมเปิดให้ดู มี 6 ระดับ นะ แล้วก็สามารถที่จะปิด traction ได้ โหมด มี A B แล้วก็ Standard นะ อยากแรงก็โหมด A ไปเลย จบๆ แรง ครับ โช้ค ปรับได้ มี rebound สวยงาม เดี๋ยวลองฟังเสียงกันนะครับ โคตรสวย โอเค คันนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ 330,000 บาทนะ ส่วนรายละเอียดเงินดาวน์ทักมาคุยได้ครับ ทักมาสอบถามเครดิตได้นะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ โอเค ขอบคุณครับ